สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ้อีกแล้วในช่องเจ๊แพรเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว <laughs> อะไร ช่วงนี้คึกคักอยากจะแต่งหน้ามาก คึกคักที่แบบมีอารมณ์ enjoy อยากแต่งหน้ามาก ไม่ใช่อะไรหรอกว่างจากการกักตัวเองนั่นเองนะคะ ก็หยิบลุคโทนหวานๆ โทนละมุนละมุน โทนแบบใสๆ คาวาอิคาวาอิสไตล์เจ้นะคะ ประมาณนี้แต่งหน้ากระชากวัย แต่งหน้าลดอายุ แต่งหน้าแบบโทนหวานๆใสๆสไตล์อยู่บ้านช้อปปิ้งอยู่ในบ้านก็ยังได้นะคะ ประมาณเท่านี้จะแต่งได้ยังไง จะลุคนี้ได้ยังไงแพรเมาส์มอยกับชีวิตอัปเดตปัจจุบัน หรือว่าเมาส์มอยเครื่องสำอางก็ว่ากันไปนะคะ AR ปาจิงโกะไปเจอกันกับเจ้ได้ในช่องเจ๊แพรไดรี่ค่ะไปรับชมกันดีกว่า ไปกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกัน คือเจ้ลงกันดงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงรองพื้นกันดีกว่า รองพื้นวันนี้นะ เดี๋ยวใช้ของตัว Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ สีWarm Beige นะ สีนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนานแล้วไปหยิบนางมานะคะ แล้วก็ตัว MTI สีนี้เป็นสีค่อนข้างจะเข้ม Bobbi Brown จะสีค่อนข้างจะออกขาวเหลืองนิดนึง ก็เลยจะมาผสมกันนิดนึงนะคะ ผสมกันนะคะ หลักสูตรวิธีการผสมที่เคยบอกไปแล้วว่าอัตราส่วนกะเอานะ คืออาจจะ2ต่อ1ก็ได้หรือว่าจะ1ต่อ1ก็ยังได้นะคะ แล้วก็กะเอาว่าผิวเราจะเหมาะไปทางโทนไหนก็เอาผสมกันเอานะ รองพื้นซื้อมาผิดสีไม่ต้องซีเรียสนะ หารองพื้นที่มันมีสีเข้มมากกว่ากับสีอ่อนๆก็มาผสมกันได้นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นคนที่ชอบลงรองพื้นที่แบบเยอะๆๆๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนี่ใช้ Beauty Blender ในการเกลี่ยรองพื้นลงนะคะ ไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้ามานานมาก การทำคลิปแต่งหน้าก็เป็นการได้เมาส์มอยกันด้วยนะ อัปเดตชีวิตตัวเองไปด้วยในตัวว่า ตอนนี้เจ๊ทำอะไรอยู่ เอาละค่ะ เจ๊คิดว่าโอเคประมาณนี้นะ รองพื้นประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเจ๊จะมาเก็บรายละเอียดด้วย Tarte Shape Tape นะคะ ตัวนี้ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ คือเอาไปเก็บไว้อีกกระเป๋าหนึ่งไง นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ ฉันเคยมีนี่หว่า พอจะไปกดสั่ง PPP ก็รู้สึกว่า อ้าว ฉันมีอยู่อะไรประมาณนี้นะ ทามาตรงใต้ตาก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ใต้ตาค่อนข้างจะคล้ำโบ ก็ถ้าช่วงไหนจะเป็นเมนก็จะมีสิวปะทุขึ้นมา คอนซีลเลอร์นะ จะใช้เป็นไฮไลท์ในตัวก็ยังได้ จะใช้เป็นการเก็บรายละเอียดก็ยังได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอามา adapt apply ใช้เองของเราเลยนะคะ Beauty Blender เหมือนเดิมในการเกลี่ยนะ Tarte Shape Tape เป็นอะไรที่แบบอุ้ยปกปิด full coverage มาก คือคอนซีลเลอร์นางดีนะ ประมาณนี้ค่ะ ได้หน้านวลผ่องเป็นยองใยประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวเจ๊จะมา contour หน้าด้วยครีม contour หน้าของ Revolution นะ ไม่ได้ใช้นางเยอะนานแล้วเหมือนกันตัวนี้นะคะ จริงนางเป็นรองพื้นแหละ เป็นรองพื้นแบบ stick แต่เจ๊เลือกสีที่ค่อนข้างจะเข้มเอามาทำไฮไลท์นะ สีนี้เป็นสี F14 นะคะ ราคาถูกมาก Revolution ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใครต้องการ makeup ดีแล้วก็ราคาฉบับกระเป๋าก็ Revolution ก็ได้นะ แบบเห็นไหมแบบนวลๆสีดำๆมืดๆสักนิดนึงเหมือนเราแบบไปโดนแดดมา <laughs> ฟาดให้หน้ามันกรอบลงอะไรเงี้ยหน้ามันตอบลงตัวนึง contour อีกตัวนึงที่ดีที่สุดที่ดีแบบราคาถูกและดีก็ของ NYX นะลองไปตามกันดูนะทุกคนช่วงเนี้ยเครื่องสำอางอะออกมาเยอะมากอะไรเงี้ยเราตามแทบไม่ทันจริงๆแป้งฝุ่นนั้นเดี๋ยววันนี้ใช้ของแป้งฝุ่นของธนาคารที่มาอยู่ในตลับของ Cover Mark ตัวนี้นะคือเป็นแป้งฝุ่นธนาคารแหละฉันก็ไม่มีกระปุกใส่ไงฉันก็เอาแดบมาเอาใส่กระปุกของ Cover Mark นะคะจะเป็นแป้งฝุ่นประมาณนี้เจ๊เคยรีวิวไปแล้วนะว่าแป้งฝุ่นธนาคารสามารถใช้แต่งหน้าได้ประหยัดด้วยทุกคนใช้พับของ Shiseido ค่ะพับของ Shiseido เป็นอะไรที่เจ๊ชอบมากปลื้มปิ่มกับนางมากนะเกลี่ยๆกับนิ้วมือนี่เอ้ยเกลี่ยๆกับฝ่ามือสักนิดนึงนะแล้วก็ซับไปตรงจุด T-zone ที่เราอยากจะให้มันคุมความมันนิดนึงนะคะคือแป้งฝุ่นเป็นอะไรที่เป็น base ลงไปก่อนการแต่งหน้านะหรือใครจะขี้เกียจก็ลงแค่แป้งฝุ่นตัวเดียวก็จบไปเลยก็ได้แต่เจ๊รู้สึกว่า เจ๊ยังมีความที่แบบอยากจะให้หน้าแน่นหน้าปังอยู่เดี๋ยวเจ๊จะมาตบท้ายด้วยแป้งพับนะเรามาต่อกันด้วยแป้งพับค่ะวันนี้แป้งพับก็เดิมๆซ้ำๆราคาถูกและดีด้วยนะคะบูเต้นั่นเองบูเต้เจ๊เลือกใช้เบอร์02นะสีออกจะแบบ บอกว่า <laughs> เจ๊ใช้บูเต้เหรอฉันใช้บูเต้แหละแปรงนะคะในการปัดปัดปัดไปเป็นการที่แบบเติมแป้งไปในตัวด้วยนะ เอาละค่ะได้คิ้วมาประมาณเท่านี้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งตากันก็ซูมมาใกล้ๆนิดนึงนะคะวันนี้จะหยิบ palette ที่ไม่ได้ใช้นางมานานมากแล้วนะ palette ของตัวนี้คือ Juvia by Juvia นั่นเอง The Nubian 2 by Juvia นะคะตัวนี้เป็น palette อีก palette หนึ่งที่ขายไม่ออกสักครั้งเอาไปปล่อยก็ไม่มีใครเอานะทุกคน คือ palette นางจะมาเป็นอย่างเงี้ยสีสวยมากฉันไม่ได้ใช้นางมานานมากก็เลยจะหยิบมาลองเล่นดูนะคะได้แปรงมาใหม่ได้แหละแล้วก็เลยอยากจะลองเล่นเอานะคะมีแปรงของ MAC มานะคะ3อันเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูคือวันนี้จะแต่งสไตล์แบบตามใจฉันอีกเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้จะตาสไตล์ไหนนะออกโทนส้มๆคือเห็นขวัญอุสามณีออกรายการThe Single The Song อะไรวะนักร้องหลังกำแพงอะรู้สึกสวยมากฉันก็เลยอยากแต่งตามนะเดี๋ยวใช้สีมาดากัสการ์ค่ะลงไปก่อนนะตัวนี้ ประมาณเท่านี้ค่ะสีจะได้ประมาณเท่านี้นะจากนั้นเจ๊จะใช้สี ที่มันจะเป็นสีเพิ่มความน้ำหนักขึ้นมานิดนึง ใช้สี Jessibelle นะ Jessibelle จะเป็นออกน้ำตาลอมกะปินิดนึงประมาณนี้นะคะ สี Jessibelle เสร็จแล้วเจ๊จะมาตบท้ายด้วยสีนี้นะคะ สีจะบอกแบบไล่กันมาตามกันมาเลยละกัน สีเคนยานะ อมกะปินิดนึงแตะมาเห็นไหม สีค่อนข้างจะชัดมาก คือแตะมานิดนึงพอนะทุกคนอย่าแตะเยอะ ไล่เข้ามาค่ะ จากหางตาไล่เข้ามาข้างใน ค่อยๆไล่เข้ามานะ ถ้าไม่พอก็แตะซ้ำอีกนิดนึง แล้วก็เคาะนิดนึงนะ เพราะว่าสีมันชัดมาก ประมาณเท่านี้ค่ะ สองข้างเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหยิบสีตัวเคนยานะคะ สีจะออกเข้มขึ้นมานิดนึงตัวนี้นะ ไล่มาต่อ ไล่มาจากหางตาเมื่อกี้ใช้แปรงอันเดิมนี่นะคะ แต่กลับด้านกันนะ ดวงตามันดูลึก ดูแบบดู soft ดูสวยมากยิ่งขึ้นเนาะ หัวตานิดนึง เราอยากให้มีความแบบตามันลึกมันชัดขึ้นนิดนึง จะเว้นตรงกลางตาไว้นะ เห็นไหม มันจะให้ความแบบ มีอะไรน่าค้นหาสักนิด ได้ประมาณเท่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีที่ออก shimmer วาวๆสักนิดนึง ก็คือสีนี้นั่นเอง นี่ เลือกไว้แล้วนะ กึ่งกลางตาเลยค่ะ ฟาดมาเลย ทุกคนจะบอกว่าอะไรยังไง ฉันลืมเอาขนตาปลอมกับกาวติดขนตาจากที่บ้านมา ช่วงนี้โดนกักตัวก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาอยู่ในห้องเลย ขอโทษขออภัยด้วยทุกคน ก็แค่กรีด liner นะคะ ตาก็จะกรีด liner แล้วก็ปัดขนตาออกมาให้มันดูฟุ้งๆสักนิดนึงนะ ก็ประมาณเท่านี้ละกันตาเรา <laughs> ฉันรู้สึกฉันแบบตายแล้วน้อยมาก อะไรก็ไม่ได้เอามานะ เดี๋ยวมาเก็บกรอบหน้า เดี๋ยววันนี้ contour หน้ากันด้วยของ Tarte เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังชื่นชอบนางในการแบบเอามา contour หน้านะ ใช้สีอ่อนๆในการ contour หน้านะ เพราะว่าเราลงแบบครีมไปแล้วเนาะ เราก็ใช้สีอ่อนๆในการลงทับอีกทีหนึ่งให้มันดูแบบมีกรอบนงกรอบหน้าอะไรประมาณนี้นะ บอกเลยว่าสีตัวเนี้ยก็ค่อนข้างจะออกเข้มเหมือนกันนะ แค่ปัดๆไปนิดเดียวมันก็ เห็นไหมติดสีขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเบาเลยนะน้องนางเนี่ย น้องนางก็แรงเหมือนกันนะแบบแตะขึ้นมานี่แบบสีจึ้งสีชัดมาก คือตอนนั้นเจ้ซื้อมาในราคา 1,400 กว่าบาทมั้ง คือนางก็ได้ทั้งอายแชโดว์แล้วก็ได้ทั้ง ตัว contour นะ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละ ประมาณเท่านี้ค่ะ ก็จะได้ความแบบเป็นกรอบนุ่งกรอบหน้าที่ค่อนข้างจะชัดขึ้นมาสักนิดนึงนะ ดูเหมือน healthy ออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วงที่จริงไม่เลยนอนอยู่ห้องอืดขึ้นห้องอยู่นี่นี่เองนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกัน ปัดแก้มเจ๊ก็จะใช้ของสีนี้เหมือนเดิมนะคะ สี Hourglass สี Diffuse Heat นะ เป็นอีกสีหนึ่งที่บอกแล้วว่าชอบมาก แล้วก็ยัง love นางมากอยู่นะจ๊ะ คือ Hourglass เป็นอะไรที่แบบแตะขึ้นมานิดเดียวแบบสีนัวมากนะ ตอนนี้เสพติด blush on สีไหนก็จะเสพติด blush on สีนั้นนะ เคยเป็นมะทุกคน คืออยู่ใกล้มืออยู่ไกลมือก็ตาม แต่รู้สึกว่าเสพติดสีเนี้ยก็จะใช้แต่สีเนี้ยทั้งวี่ทั้งวันตะบี้ตะบันใช้นางอยู่นั่นแหละ อยู่ล่ำไปเหมือนช่วงหนึ่งที่เสพติดของป้าชาลอตอ่ะ ก็จะใช้ป้าชาลอตอยู่นั่นเนืองนิด <laughs> ไม่หายไปไหน แต่รู้สึกตอนนี้เสพติดน้องนาง Hourglass นะ เป็นอะไรที่แบบลูกรักของเจ้อีกคนนึงอะปัดไปปัดมาก็จะเป็นแก้มลิงแล้วทีนี้ ของลิปนะเดี๋ยวเจ๊จะใช้ลิปของ MAC นะคะ กับลิปของ Charlotte Tilbury MAC เนี่ยจะเป็นสีแดงๆ จะทาไว้ตรงข้างในเป็นตีนปากนะ ป้าชาลอตก็จะทารอบนอกแล้วกันเนาะ ออกสีแบบแดงๆเรื่อยๆเรื่อยๆนิดนึงเหมือนโดนตบมา ป้าชาลอตตัวนี้ซื้อมาเพราะราคามันถูกดีเป็นมินินะคะ ใช้เกือบจะหมดแล้วอ่ะสีออกนูดๆคือถ้าเกิดใครติดตามเจ๊ก็จะรู้สึกว่าเจ๊เป็นคนใช้ลิปสีออกนูดๆนูดๆจริงๆ คือชอบมาก ขออนุญาตไปแปลงโฉมสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับลุคนี้เต็มๆกันนะคะไป ใช่เลยเสร็จสรรพแล้วทุกคนในการแต่งหน้าสำหรับลุคนี้ของเจ้นะ ก็ประมาณนี้ไปตัดผมหน้ามงหน้าม้าของตัวเองสักนิดนึงในการตัดเองกักตัวเองอยู่บ้านต้องตัดเองทำเองหมดเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะ โทนหวานๆโทนอุ่นๆ โทนละมุนละมุน โทน soft ๆโทนแบบสไตล์ผู้หญิงวัย40 up สไตล์ผู้หญิงที่แบบโอ๊ยอยากจะหยิบลุคไหนมาแต่งก็แต่งได้สม่ำเสมอนะ ก็ประมาณเท่านี้นะ ทุกคนลองไปเล่นลองไปตามดูเอาเครื่องสำอางที่มีอยู่ในบ้าน มีอยู่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเอาสีที่ไม่ใกล้เคียงกับเจ้ก็ลอง adapt apply แต่งดูนะคะเหงาๆช่วงยุคโควิดช่วงกักตัวอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไร หยิบเครื่องสำอางมาลงเล่นตรงใบหน้า แล้วก็หัดตรงหัดแต่งทุกวันหัดตรงหัดแต่งทุกวันมันก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ ก็จะแบบดูมีสีสงสีสันนิดนึงเอะอะอีโอนิดนึงนะคะ ก็ประมาณเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ให้เจ้ด้วย ถ้าเกิดใช่ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ ติดตามเจ้ด้วยเป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ กักตัวอยู่บ้านยังไงให้สนุกให้ enjoy ดูเจ้สิ <laughs> นะคะคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย